Elizabeth is taking us to pick some salad. พาทุกคนมาดูผัก โอ้โห แม่สามีปลูกผักเองนะคะ สวยงามมากเลย ผักสลัด โอ้โห สดสด อือหือ
Ja.
ปลูกเองนะคะ ช่วงซัมเมอร์ที่สวีเดน คนก็จะปลูกผักกินเองแบบนี้นะคะ โห แบบสีสวยมาก น่ากินมากๆ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กุ้ง เอลิซาเบธพามามี่มาเก็บผักใช่ไหมคะคนเก่งลูกดูสิ โอ้ ผักน่ากินจังเลย โห ทุกคนดูนะคะ น่ากินมาก อันนี้แม่สามีเป็นคนปลูกนะคะ เราไม่ได้เป็นคนปลูกเรามากิน
I think that's enough for tacos.
No, I'm gonna eat with the shrimp also.
Okay. Save a little bit. Save it for mycket sallad.
Mama really hungry for salad.
Okay. You done?
Nej, vänta. น่ากินสุดๆ กรอบแบบ
Okay, but that's like two salads.
Ooh. Let's get one of this one. It's little different.
Let's take that and then.
ไป เดี๋ยวเราไปกินกับกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน นี่นะคะทุกคนผักที่เราไปเก็บมา กับลูกแล้วก็สามี นี่นะคะ เราจะเอาไปกินกับทาโก้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กุ้ง เอากุ้งแม่น้ำมาจากบ้านนะคะ มาทำที่บ้านของพ่อแม่สามีวันนี้ ค่ะ เรามากินกัน อันนี้ปลาที่สามีไปตกมาเมื่อวานนะคะ ได้ปลาตัวเล็กมา2ตัว เมียบอกอยากกินปลาสดๆ สามีก็เลยจัดให้นะคะ ไปตกมา แต่อันนี้ตกมาจากร้านไทยนะคะ กุ้งแม่น้ำ แล้วก็ผักสลัดที่เราไปเก็บกันมาเมื่อกี้ สวยไหมคะ สดมาก โห น่าจะกรอบน่าดู อยากกินแล้ว แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไม่ได้เทใส่ถ้วยเนาะ เพราะว่า อย่างเงี้ยกินง่าย สไตล์เรา ไม่ต้องไปใส่ถ้วยใส่จานให้สวยหรูนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมปลาดูก่อน สามีส่งข้อความมาว่าอย่าลืมเอาหนังปลาออกนะ กินไม่ได้ โอ้โห จะบอกว่าทราบค่ะ ใครจะกิน ใครจะกินไอ้นี่เนาะ เขาเรียกอะไรอะ เกล็ดปลา ใครจะไปกินล่ะเนาะ ปลาสดๆ เลยนะจ๊ะ แกะ ใช้เวลานิดนึงในการแกะ ตื่นเต้นจังเลย ปลาตัวแรกของปีนี้ ที่สามีไปตกมา ปกติก็ได้กินทุกปีนะคะ แต่คนอื่นไปตกมา เราก็เคยตกได้เหมือนกันนะ ได้แล้ว นี่ นี่นะคะ มาค่ะ เรามากินกันเลย คุยดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกนอน อย่าลืมนะคะ เพจนี้คือวิถีของแม่ลูกอ่อนนะคะ โอ้โห น่ากินมาก ผักสลัดเก็บมาสดๆ ปลาอร่อยมาก ใช้มือเลยดีกว่า ใช้ทำไมช้อนเนาะ มันไม่ใช่สไตล์เรา ไม่ได้กินในร้านอาหาร กินที่บ้าน แกะเลย จะได้รีบกินไวๆ เผื่อลูกตื่นนะคะ ปลานี้มันก็จะไม่เหมือนปลาที่เมืองไทยเนาะ เราก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีว่าเกล็ดมันจะออกแบบไหนอะไรยังไง ถ้าปลานิลที่เมืองไทยก็ โอ้โห ออกเป็นแผ่นเลยเนาะ แกะกุ้งกินดีกว่า ไวกว่า ทิชชู่อยู่ไส เยิ้มๆ เลยนะคะ หัวกุ้ง อร่อยมาก นี่นะคะ กุ้งแม่น้ำ เนื้อเด้งๆ อย่าลืมสลัด น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักสดๆ นี่มันอร่อยมาก รสชาติ บอกไม่ถูก มันต่างกันกับที่เราไปซื้อมากิน เวลากินกับฝรั่ง ฝรั่งเขาไม่กินหัวกุ้งเนาะ สวรรค์ของคนไทยค่ะ ฝรั่งส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยกินหัวกุ้งกัน แต่สำหรับคนไทย ส่วนใหญ่จะชอบกินหัวกุ้งกัน พอกินกับฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะได้กินหัวกุ้งเยอะ กินไปด้วยก็ฟังเสียงลูกไปด้วยนะคะ เผื่อลูกร้อง วิถีแม่ลูกอ่อน นี่ โห เนื้อใสมาก มาค่ะ พับเข้าให้อีกสักที อื้อหือ น้ำยังไม่สะเด็ดดี มีมันที่หัวทุกตัวเลยนะคะ จะหมดละ เอามาแค่กล่องเดียวนะคะ เมื่อวานกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง อื้อหือ ตัวนี้ขอกินตัวก่อน เพราะมีมันหัวกุ้งติดมาเยอะ ดีเนาะ อันนี้ดึงออกมาปุ๊บขี้ออกมาด้วยเลย ขอใช้ช้อนหน้านี้เพราะว่าชอบซดน้ำจิ้ม ชอบน้ำจิ้มเยอะๆ โอ้โห ทะลักเลยนะคะ โอ้ เสียดาย ดูดนิ้วเลย สุดยอด ต้องมีเสียงซูดซาดนะคะ เพราะว่าดูดเนื้อกุ้ง ดูดมันกุ้งนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ดีด้วยนะคะ มันทำให้เสียบรรยากาศเนาะ ถ้าเห็นปุ๊บแล้วไม่ชอบก็กดผ่านไปเลย เน้นผักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอุตส่าห์ไปเก็บของแม่สามีมา เขาเป็นคนปลูก เสียงหมานอนกรนอยู่ข้างๆ อร่อยสะใจมาก โอเคนะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เป็นคลิปที่สองของที่ทำเกี่ยวกับกินนะคะ แล้วก็อาจจะตะกุกตะกัก อาจจะยังทำไม่เป็น อายกล้องบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ คนเรามันก็ต้องมีจุดเริ่มต้น มันก็ต้องมีการเริ่มต้น จากไม่รู้ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ ก็คงจะดีเองนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ทุกคนค่ะ ก็ส่วนคนที่ชอบไปวิจารณ์คนอื่น หรือว่าชอบไปคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดี เวลาเห็นคนอื่นเขาทำคลิปใหม่ๆ ก็คือคอมเมนต์เบาๆ หน่อยนะคะ มันจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นเขาที่เขาเริ่มต้นที่จะหารายได้ทางออนไลน์ ไม่ใช่ไปด่าเขาให้เขาเสียกำลังใจนะคะ ขอร้องล่ะ พยายามคิดบวกกันนิดนึง ถ้าว่าเป็นเรา เราไปเริ่มต้นอะไรที่เราไม่เคยทำ แล้วเราผิดพลาดบ้าง หรือว่าเราทำยังไม่เป็นหรือยังไม่คล่อง แล้วถ้าคนอื่นมาว่าให้เรา เราจะรู้สึกยังไงนะคะ แนะนำได้ ติชมเบาๆ ได้ ไม่ต้องไปด่าเขานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย